เกมสมัยเมื่อก่อนที่คุณเล่นผมเชื่อว่าทุกคนยังไงก็ต้องเคยผ่านเกมนี้มา มันเป็นเกมที่ชื่อว่า GANGSTAR VEGAS เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นเวลาเกือบ 10 ปีได้แล้ว เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับในคลิปนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเกมโทรศัพท์ Open World เนี่ยแบบนี้มีน้อยมาก และก็ตอนนั้นเนี่ยใครทำเกมนี้ออกมาก็คงมีค่ายเดียวนั่นก็คือเกม Loft ที่ทำการปล่อยตัวเวอร์ชั่นเกมของ Gangstar ออกมา ชื่อว่า Gangstar 4 หรือที่เรารู้จักกันก็คือ GANGSTAR VEGAS นั่นเองครับซึ่งตัวรูปแบบเกมเนี่ยก็จะเหมือน GTA เกือบทุกประการเลยครับต่างกันตรงที่แค่เกมเนี่ยจะมีรูปแบบการเติมเงิน ซึ่งถ้าเราเติมเงินในเกมเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมพิเศษต่างๆ มากมายว่าจะเป็นรถยนต์รถระดับ VIP รถติดอาวุธ หรือปืนโหดๆในเกมนะครับหรือการแต่งกายของตัวละคร ซึ่งเมื่อก่อนการที่จะได้ไอเทมระดับนี้มาครอบครองงั้นคุณก็ต้องมีเงินระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่มีอีกวิธีนึงครับที่คุณจะได้ไอเทมเหล่านี้มาครอบครองไว้ในเกม นั่นก็คือการโหลดโปรมาเล่นเองครับ ซึ่งการโหลดโปรสมัยเมื่อก่อนนั้นถ้าไม่มีคลิปวิดีโอหรือคนไทยมาสอนเนี่ยก็คงโหลดยากกันเลยใช่ไหมครับครับมีแค่คำว่าแตกไฟล์แล้วก็ย้ายไฟล์ไปอยู่ใน OBB นะครับแต่พอผมเริ่มโตขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็ได้ทำการศึกษาลองทำด้วยตัวเองไปดูคลิปฝรั่งสอนจนตัวเองนั้นทำเป็นแล้วก็ทำง่ายแล้วครับตอนนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมโหลดโปรมาครั้งแรกใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับผมมากเพราะว่าผมสามารถทำได้อะไรได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นผมจะเสกรถถังมายิง NPC มั่วไปหมดเหยียบรถคนอื่น ยิงตำรวจไปเป็นหลายหมื่นคน ขับเครื่องบินที่ไม่เคยขับบุกค่ายทหารเป็นว่าเล่นตำรวจไม่เคยกลัวเลยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ต้องสืบเล่นผ่านแบบง่ายๆ easy มากๆจนผมต้องยกให้เลยว่ามันเป็นเกมโทรศัพท์ที่แก้เบื่อได้ดีที่สุดสำหรับผมในสมัยนั้นเพราะว่าตัวเองนั้นนะครับไม่มี Wi-Fi ที่บ้านและไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ตอนที่ไปโหลดก็ต้องไปพึ่งร้านมือถือข้างบ้านเอาครับจนผมนะครับได้โตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนเริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้วผมก็เลยทำการทิ้งเกมนี้แล้วก็ลบเกมนี้ทิ้งแล้วก็ทำการเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เป็นเครื่อง iPhone ครับก็เลยไม่มีโอกาสได้มาเล่นเกมนี้อีกจนถึงวันนี้นะครับผมก็เพิ่งได้ทำการโหลดตัวเกมนี้มาเพราะว่าญาติของผมนะครับได้ทำการให้เครื่องโทรศัพท์ Android ตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้แล้วมาให้เป็นของผม ผมก็เลยได้มีโอกาสโหลด Gangstar ตัวนี้กลับมาเล่นอีกครั้งและปรากฏว่ารอบนี้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปมากเลยก็คือตัวอาวุธที่อยู่ภายในเกมเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็รถถังรถพวกติดอาวุธเครื่องบินมีเยอะมากเยอะกว่าสมัยก่อนจริงๆนะครับเพราะว่าตัวเกมมันได้ทำการอัปเดตมาถึงยาวนานจนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดทอกถอนออกจาก Play Store และสิ่งที่ผมได้ทำการสังเกตมาอีกอย่างก็คือนะครับยิ่งเกมนี้อัปเดตขึ้นทุกวันก็ยิ่งกินตังค์ขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหมีแต่ของเสียตังค์ใช้เพชรซื้อคุณต้องเป็น VIP นะครับซึ่งการที่เราจะเข้าถึงของระดับนี้ได้ยังไงคุณก็ต้องโหลดโปรมาเล่นอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับส่วนใครที่ถามว่าเกมนี้ครับมีอยู่บน Play Store แล้วก็ App Store อยู่ไหมคำตอบก็คือยังมีนะครับในเวอร์ชันแท้เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับโหลดมาแล้วเล่นได้เลยสมัยนี้นะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมแนะนำให้โหลดตัวเวอร์ชันโปรมาเล่นแล้วนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการที่เราโหลดเวอร์ชันโปรมาเล่นเนี่ยก็จะได้ของที่เราอยากได้อยากลองใช้อยากทำโน่นอยากทำนี่นะครับโดยที่เราไม่ต้องเล่นเสียตังค์เพิ่มเติมส่วนถ้าใครอยากฝืนเล่นของแท้ต่อไปคุณก็ต้องทำการเสียตังค์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่ทำให้ตัวเองนะครับเล่นได้อย่างมีความสุขกับเกมนี้นั่นเองครับส่วนใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือเคยมีประสบการณ์กับเกมนี้อย่างไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์ได้ครับทั้งตัวเวอร์ชันแท้และก็โปร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ